สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสถานการณ์การลบกันค่ะ จะมีคำไหนบ้างคะที่จะบอกนักเรียนได้บ้างว่าเป็นสถานการณ์การลบนะคะ เช่น มีทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็ให้อีกจำนวนหนึ่งมา ให้นักเรียนหาอีกจำนวนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสถานการณ์การลบนะคะ หรือจะเป็นสถานการณ์ที่เอาออกไปแล้วให้หาจำนวนที่เหลือ แล้วก็อีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเป็นสถานการณ์ที่เปรียบเทียบค่ะ ว่ามากกว่าน้อยกว่ากันอยู่เท่าไร เพื่อความเข้าใจเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
มีไข่ไก่10ฟอง หยิบออก1ฟอง เหลือไข่ไก่9ฟองใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า10ลบด้วย1เท่ากับ9โจทย์ลักษณะนี้ค่ะ สถานการณ์ลักษณะนี้คือสถานการณ์การลบนั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ถัดไปกันเลยค่ะ จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าต้นกล้ากำลังทำอะไรคะเด็กๆ ต้นกล้ากำลังตักปลาถูกไหมคะ ดูสิคะว่ามีปลาทั้งหมดกี่ตัว มีปลาทั้งหมด8ตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต้นกล้ากำลังตักออกไปกี่ตัวคะ ต้นกล้ากำลังตักออกไป3ตัวนั่นเองค่ะ แล้วเหลือปลาอยู่กี่ตัวคะเด็กๆ เหลือปลาอยู่5ตัวนั่นเองค่ะ เราจะเขียนออกมาได้ว่ามีปลา8ตัว ตักออก3ตัว เหลือปลา5ตัวใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า8ลบด้วย3เท่ากับ5นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ครูพลอยมีไม้หนีบผ้าค่ะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะว่ามีไม้หนีบผ้าสีชมพูทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 แล้วมีไม้หนีบผ้าสีฟ้ากี่อันคะ 1 2 3มีไม้หนีบผ้าสีชมพูมากกว่าสีฟ้าอยู่กี่อันคะเด็กๆ เราลองมาลากเส้นดูนะคะมีไม้หนีบผ้าสีชมพูมากกว่าสีฟ้าอยู่กี่อันคะ 1 2 3 มีไม้หนีบผ้าสีชมพูมากกว่าสีฟ้าอยู่3อันถูกไหมคะ มาดูโจทย์กันเลยค่ะ จากสถานการณ์เมื่อครู่นี้ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 6 ลบด้วย 3 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ สถานการณ์ในลักษณะนี้ก็คือสถานการณ์การลบเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆ ทีนี้ลองมาดูรูปนี้กันเลยค่ะ เอ๊ะมีคนรำวงอยู่กี่คนคะเนี่ย แล้วเป็นผู้ชายกี่คนคะ เป็นผู้หญิงกี่คนคะ เวทีรำวงมีผู้ชาย 4 คน มีผู้หญิง 6 คนถูกไหมคะ เวทีนี้มีผู้ชายน้อยกว่าผู้หญิงอยู่กี่คนคะเด็กๆมีน้อยกว่าอยู่ 2 คน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอะไรคะ 6 ลบด้วย 4 เท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ เราจะหาคำตอบจากสถานการณ์การลบได้มี 3 สถานการณ์ด้วยกันนะคะ สถานการณ์แรก ที่บ่งบอกถึงการเอาออกเพื่อหาจำนวนที่เหลือ สถานการณ์ที่ 2 แสดงการเปรียบเทียบเพื่อหาว่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไร และสิ่งที่บอกสถานการณ์การลบก็คือสถานการณ์ที่แสดงจำนวนหนึ่งเมื่อรู้อีกจำนวนหนึ่งและก็จำนวนทั้งหมดค่ะ ทบทวนความรู้ความเข้าใจในวันนี้นะคะ โดยการทำแบบหัดหน้า 92 กันค่ะ